นิทานอีสปเรื่อง กระต่ายกับต้นไผ่ ในทุ่งกว้างแห่งหนึ่ง กระต่ายผู้ว่องไวกระโดดโลดเต้นไปมา มันไม่เคยหยุดนิ่งและชอบโอ้อวดความเร็วของตัวเอง วันหนึ่ง ขณะที่กระต่ายกระโดดเล่นในป่า มันเห็นต้นไผ่สูงตระหง่านที่กำลังโอนเอนไปมาตามลม กระต่ายอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมต้นไผ่ถึงดูสงบและไม่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเหมือนมัน เจ้าต้นไผ่ เจ้ายืนนิ่งอยู่ตรงนี้ทั้งวัน เคลื่อนไหวช้าๆ ไม่เบื่อหรือไง ข้าวิ่งไปทั่วทั้งป่า มันช่างมีความสุข ข้าเคลื่อนไหวเร็วกว่าเจ้าเยอะ ต้นไผ่ฟังคำพูดของกระต่ายอย่างใจเย็น ก่อนจะตอบด้วยเสียงนุ่มนวล ข้าอาจจะเคลื่อนไหวช้าหรือแทบไม่เคลื่อนไหวเลย แต่ข้าก็มั่นคงและยืดหยุ่น ข้าไม่หวั่นไหวกับลมแรงหรืออุปสรรคต่างๆในชีวิต ข้าอยู่ที่นี่มานาน เพราะข้ารู้จักยอมรับและปรับตัวตามธรรมชาติ กระต่ายยิ้มเยาะและไม่เชื่อคำพูดของต้นไผ่ มันกระโดดเล่นต่อไปด้วยความภาคภูมิใจในความเร็วของตน เจ้าช่างน่าเบื่อ ข้าดีกว่าเจ้า ข้าเคลื่อนไหวได้เร็วกว่า และไม่เคยต้องกังวลอะไร แต่ไม่นานนัก พายุใหญ่ก็บุกเข้ามาในทุ่ง กระต่ายที่เคยภาคภูมิใจในความเร็วของตน เริ่มตื่นตระหนกเมื่อเห็นลมแรงพัดมา มันพยายามกระโดดหนี แต่พายุรุนแรงเกินไป กระต่ายจึงไม่มีทางเลือกและต้องหาที่หลบภัย ขณะเดียวกัน ต้นไผ่ยังคงยืนนิ่งและโอนเอนไปตามลมโดยไม่ล้ม แม้ว่าลมจะแรงเพียงใด ต้นไผ่ก็ปรับตัวและอยู่รอดได้ ข้าจะทำอย่างไรดี พายุนี้รุนแรงเกินไป ข้าไม่สามารถหนีได้เลย กระต่ายกล่าว หลังจากพายุผ่านไป กระต่ายที่เหนื่อยล้าจากการพยายามหนีตลอดเวลา มองไปยังต้นไผ่ที่ยังคงยืนอยู่อย่างมั่นคง มันเริ่มรู้สึกว่าอาจจะมีบางสิ่งที่ต้นไผ่พูดถูก เจ้าต้นไผ่ ข้าเข้าใจแล้ว ข้าประมาทเกินไป ข้าไม่ควรโอ้อวดเรื่องความเร็วของข้าเพียงอย่างเดียว ข้าควรเรียนรู้ความยืดหยุ่นและความสงบของเจ้า ต้นไผ่ยิ้มเล็กน้อยและพยักหน้าอย่างอ่อนโยน ข้าดีใจที่เจ้าเข้าใจแล้ว บางครั้งความเร็วหรือความว่องไวไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด ความยืดหยุ่นและความมั่นคงต่างหากที่จะช่วยให้เราอยู่รอดได้ในโลกที่เปลี่ยนแปลงเสมอ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การมีความยืดหยุ่นและมั่นคงเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต การเผชิญกับอุปสรรคด้วยความสงบและรู้จักปรับตัว จะช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ ดีกว่าการที่พึ่งพาความเร็วหรือความว่องไวเพียงอย่างเดียว นิทานอีสปเรื่อง ลาเจ้าเล่ห์กับหนังสิงโต วันหนึ่ง ลาตัวหนึ่งกำลังเดินหากินอยู่ในป่า มันเป็นลาที่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ที่ตัวเองไม่มีอำนาจ และไม่เป็นที่เกรงกลัวของสัตว์ตัวอื่น วันหนึ่ง มันเจอหนังสิงโตที่ชาวนาทิ้งไว้ ลาจึงเกิดความคิดเจ้าเล่ห์ขึ้น ถ้าข้าใส่หนังสิงโตนี้ ข้าก็จะดูเหมือนสิงโต และทุกคนคงกลัวข้าแน่ๆ ด้วยความตื่นเต้น ลาจึงเอาหนังสิงโตคลุมตัว และเริ่มเดินออกจากป่าไปยังหมู่บ้าน เมื่อสัตว์ในหมู่บ้านเห็นมัน ทุกตัวก็พากันวิ่งด้วยความกลัว พวกเขาคิดว่านั่นเป็นสิงโตจริงๆ ลาเจ้าเล่ห์ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ มันรู้สึกว่าแผนการของมันได้ผล และทำให้สัตว์ทุกตัวและชาวนาต่างหวาดกลัว ฮ่าฮ่า ข้ากลายเป็นสิงโตผู้ยิ่งใหญ่แล้ว ไม่มีใครกล้าสู้ข้า ในขณะที่มันเดินเข้าไปใกล้หมู่บ้าน ชาวนาผู้หนึ่งที่รู้จักลาตัวนี้เป็นอย่างดีเห็นมันเข้า แม้จะเห็นลาคลุมด้วยหนังสิงโต ชาวนาก็เริ่มสงสัยว่า นั่นไม่ใช่สิงโตจริงๆ นั่นไม่ใช่สิงโตแน่ๆ ข้ารู้จักการเดินของลา ข้าต้องลองพิสูจน์ดู ชาวนาตัดสินใจแอบเข้ามาใกล้ แล้วเป่านกหวีดเพื่อทดสอบลา เมื่อได้ยินเสียงนกหวีด ลาก็ตกใจและร้องเสียงดังตามสัญชาตญาณ ทันทีที่ลาเผยเสียงที่แท้จริง ชาวนารู้ทันทีว่านี่คือการแอบอ้าง เจ้าลาเจ้าเล่ห์ คิดว่าหนังสิงโตจะทำให้เจ้ากลายเป็นสิงโตได้หรือ แม้เจ้าจะแต่งตัวเป็นสิงโต แต่เจ้ายังคงเป็นลาอยู่ดี สัตว์ตัวอื่นที่เห็นเหตุการณ์ก็หัวเราะเยาะลาเช่นกัน ลารู้สึกอับอายและวิ่งหนีเข้าป่าไปทันที เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การแสร้งทำเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เป็นนั้น ไม่สามารถหลอกลวงผู้อื่นได้นาน ความจริงย่อมปรากฏออกมาเสมอ นิทานอีสปเรื่อง นกกระจอกกับนกอินทรี บนท้องฟ้ากว้างใหญ่ นกอินทรีผู้สง่างาม บินสูงเหนือเมฆ ขณะที่นกกระจอกตัวเล็กๆ บินอยู่ใกล้พื้นดิน นกอินทรีมักจะดูถูกนกกระจอก เพราะคิดว่าตนเองเป็นสัตว์ที่แข็งแรง และสามารถบินได้สูงกว่านกทุกตัว เจ้าตัวเล็กกระจ้อยร่อย เจ้าบินได้ต่ำแค่นี้ ไม่เห็นจะมีอะไรน่าสนใจ เจ้าช่างไร้ค่าจริงๆ ข้าเองบินสูงเหนือเมฆ ข้ามองเห็นทุกสิ่งในป่ากว้างไกล ข้ามีอำนาจเหนือสัตว์ทั้งหลาย นกกระจอกฟังคำเยาะเย้ย แต่ไม่ได้ตอบโต้ มันยังคงบินต่อไปใกล้กับพื้นดิน เพื่อหาหนอนและแมลงเล็กๆกินเป็นอาหาร วันหนึ่ง ท้องฟ้ามืดครึ้ม และพายุฝนเริ่มพัดแรงขึ้น นกอินทรีบินอยู่สูงจนไม่ทันเห็นเมฆดำที่เคลื่อนตัวเข้ามาอย่างรวดเร็ว ลมแรงพัดทำให้นกอินทรีบินได้ลำบาก มันพยายามบินหนี แต่ลมพัดรุนแรงจนมันไม่สามารถควบคุมทิศทางได้ ข้าไม่สามารถบินผ่านพายุนี้ได้ ข้าจะทำอย่างไรดี นกกระจอกที่บินต่ำอยู่ใกล้พื้นดิน กลับปลอดภัยจากพายุ มันมองเห็นนกอินทรีที่กำลังดิ้นรนอยู่ท่ามกลางลมแรง นกกระจอกจึงบินไปหาที่พักใต้ต้นไม้ใหญ่ มันเรียกนกอินทรีให้ลงมาพักด้วย ท่านนกอินทรีมาพักใต้ต้นไม้นี้เถอะ พายุนี้อันตรายสำหรับการบินสูง ท่านควรลงมาที่พื้นแล้วหาที่กำบัง นกอินทรีที่ไม่เคยคิดว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากนกตัวเล็กๆอย่างนกกระจอก รู้สึกอับอาย แต่ก็ตระหนักถึงความจริง มันตัดสินใจลดระดับการบิน และมาหาที่พักใต้ต้นไม้ใหญ่ ข้าขอบใจเจ้ามาก ข้าเคยคิดว่าเจ้าตัวเล็กไร้ค่า แต่เจ้ากลับช่วยข้าในยามที่ข้าไม่อาจพึ่งพาความแข็งแรงของตัวเองได้ นกกระจอกยิ้มและตอบด้วยความสุภาพ ทุกคนมีคุณค่าในแบบของตนเอง ไม่ว่าจะตัวเล็กหรือใหญ่ สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้จักยอมรับข้อจำกัด และใช้สติปัญญาแทนความแข็งแรงเสมอ หลังจากพายุสงบ นกอินทรีจึงได้เรียนรู้ว่า แม้ตนจะบินสูงและแข็งแรงเพียงใด แต่บางครั้งความระมัดระวัง และการพึ่งพาผู้อื่นก็สำคัญไม่แพ้กัน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความถ่อมตนและการรู้จักคุณค่าของตนเองและผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญ แม้จะดูตัวเล็กหรือไม่มีอำนาจ แต่ทุกคนล้วนมีความสามารถที่ช่วยเหลือผู้อื่นได้ในยามจำเป็น หากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง mamemi และมิมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ